สวัสดีค่ะ Welcome to Laddawan in Germany channel. Yay! Hello everyone, I'm so glad that I have a lot of time to make video for you. It's not easy for me because of the most of my time I have to study. As you know, I'm studying so hard, it's so difficult. It's about nurse assistant, but I have to continue to make it finish. By the way, today I am very very exciting because I have very very wonderful surprise article would like to tell you. The topic is about 10 things, 10 things don't do in Germany. You probably surprised what is about. You have no idea, but please wait my answer. Thank you so much. Hallo Leute, ich sehe Sophie, denn heute ich habe ein bisschen Zeit für dieses Video machen. Ich sage zu Ihnen, ist nicht einfach für mich, aber ich immer überlege, was ich Zeit habe. Ich musste neu neu Thema für dich auch. Ja, Thema heute ist über 10 Things musste nicht in Deutschland machen. Ja, bitte warten ein bisschen. สวัสดีอีกครั้งนะคะ ฟ้าร้องแล้ว <laughs> พอเริ่มจะทำ YouTube เมื่อกี้โดนเชื่อไหมคะว่าทำ YouTube แล้วปรากฏว่าฝนตกหยุดไปพักหนึ่งนะคะ หลบไปในตึกแล้วก็กลับออกมาใหม่ค่ะหวังว่าคราวนี้คงได้เสร็จแล้วนะ <laughs> I'm not sure what happened in Germany and the weather is not sure ค่ะ อย่างที่บอกแล้วค่ะ อากาศมันไม่แน่นอนเลยจริงๆ The weather is not sure, das Wetter nicht sicher นะคะ in Deutschland นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Laddawan มาเนี่ยจะงงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มาอยู่ในป่าในสวนไม่ใช่ป่านะคะ แต่เป็นสวนไหมใช่ค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่สวยมากอยู่ใจกลางของ Friedrichstraße นะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้ Laddawan ขอรีบหน่อยนะ เมื่อกี้แดดมาแล้วฝนมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยว Laddawan ก็ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อก็คือ 10 อย่างที่ไม่ควรทำในเยอรมนีหรือใน Deutschland หนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือความจริงนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยจริงเหรอ ก็ป่าเขาเรียกนะประวัติศาสตร์ก็มาจากที่นี่ ต้องบอกเลยว่าระวังเลยนะคะ ใครที่มี plan ที่จะมาอยู่ หรือว่าจะมาเรียนคุณจะต้องมีสังคมอยู่ที่นี่นะคะ และมีเพื่อนเป็นคนเยอรมัน ระวังนิดหนึ่งนะใครที่มีเพื่อนมีแฟนมีญาติระวังนิดหนึ่งเพราะเรื่องนี้สำคัญและจำเป็นและ sensitive มากนะคะ นั่นก็คือห้ามพูดเรื่องนาซี คือถ้าเกิดมาเรียนหรือว่าพูดกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้นะได้ แต่ว่าอย่าเอามาพูดเล่น หรืออย่าเอาสัญลักษณ์นาซีมาทำเป็นแฟชั่นนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันไม่สนุกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาผ่านความเจ็บปวดความรวดร้าวญาติโยมเขาเสียกันมาในอดีตเนี่ยเกี่ยวกับสงครามนาซีมาเยอะ เพราะฉะนั้นไม่เอานะคะ ใครที่มาอยู่ในสังคมนี้เราจะไม่คุยเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ ตายแล้วฝนตกอีกแล้ว ฉันจะได้ทำไหมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร The show must go on เนอะตกก็ได้ ตกไปเลยไม่เป็นไร <laughs> ฉันจะไปต่อ โอเคค่ะ เรื่องที่2นะคะ อย่าเดินในทางจักรยานนะคะ เพราะว่าถ้าเดินในทางจักรยานเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับคนเยอรมันนะ เพราะว่าเขาจะห้ามให้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าทางจักรยานว่างนะคะ จะเป็นทางสีแดงนะคะ เราก็เดินไม่ได้นะคะ อันที่2ถ้าเราไปมีเรื่องมีปัญหากับเขาเนี่ย แน่นอนค่ะ คนที่ถูกปรับนะ นั่นก็คือเราแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตกางร่มนิดนึงนะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยเขาหยุดไปพักนึงแล้วแดดก็มานะคะ ตอนนี้ตกอีกแล้วค่ะ ขอไลฟ์วิดีโอขอไลฟ์คลิปนะ ทั้งฝนตกนี่แหละ <laughs> นะคะ ต่อไปไปเรื่องที่3เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวจะมีการโชว์สถานที่ตอนฝนตกนิดนึงนะ <laughs> เรื่องที่3นะคะเพื่อนๆ อย่าให้ของขวัญล่วงหน้ากับเขาเรียกว่าอย่าให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้ากับชาวเยอรมันนะ ใครที่มีเพื่อนคนเยอรมันมีแฟนมีสังคมที่นี่นะคะ อย่าให้ของขวัญล่วงหน้ากับคนเยอรมันถามว่าทำไม ก็เพราะว่าการให้ของขวัญล่วงหน้านะคะ ของขวัญวันเกิดขอโทษ แหมไม่ได้ย้ำคำว่าวันเกิด ของขวัญวันเกิดนะคะ อย่าให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า เพราะว่าเป็นการแช่งเขานะคะ ให้เขาอายุสั้นลง อันนี้เป็นวัฒนธรรมของเขาเลยนะ เป็นการแช่งเขาให้อายุสั้นลง เพราะฉะนั้นอย่าให้ของขวัญวันเกิดกับเขาล่วงหน้านะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปก็คือขวดพลาสติกที่นี่นะคะ บอกเลยว่าอาจจะฟังดูแล้วหน่อยอโนเนะหน่อยแต่มันคือเรื่องจริงนะคะ ขวดพลาสติกที่นี่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย คนที่นี่ส่วนใหญ่นะ คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทิ้งกัน เพราะมีค่าถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยเป็นราคา 10 บาทเลยนะคะ แต่คนต่างชาตินะคะ นักท่องเที่ยวเวลาเขามาเที่ยวที่นี่เขากินเสร็จเขาทิ้งนะคะ แล้วคนเยอรมันส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกนะมันจะมีสัญลักษณ์มันมีEP 1นะที่ Laddawan มีสัญลักษณ์ให้ดูแล้วนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนั้นนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่ามีค่าถึง 10 บาทเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อย่าให้ดอกลิลลี่กับดอกคาร์เนชั่นในงานสังสรรค์วันเกิดหรืองานที่เป็นมงคล ถามว่าทำไมให้ไม่ได้ เพราะว่าดอกลิลลี่กับดอกคาร์เนชั่นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของงานศพนะคะ ดอกลิลลี่กับดอกคาร์เนชั่นเป็นสัญลักษณ์ของงานศพนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ เพื่อนๆค่ะลูกเห็บตกค่ะ ไม่ใช่ฝนนะคะ แต่เป็นลูกเห็บ โอ้ Amazing มากเลยอะ แต่ว่าจะให้ดูยังไงเดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เห็นไหมคะ ตอนนี้ Laddawan อยู่ในสวนนะคะ เพื่อนๆ แล้วสวนนี้นะ โอ้โห สุดยอดมาก ลูกเห็บตกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหยิบมาได้ไหมอะ <laughs> หยิบมาไม่ได้นะ แต่เป็นลูกเห็บค่ะ โอ้ตายละ เมื่อกี้ Laddawan อยู่บนตึกนะ โอเค ขอกลับไหมคะเพื่อนๆ ฝนตกแดดออก ฝนตกด้วยแดดออกด้วย ลูกเห็บตกด้วย นี่แหละค่ะ บรรยากาศของเยอรมนี อันนี้คือสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นี่เป็นอะไรที่ <laughs> สดมาก เป็นการถ่ายทำที่สดมากนะคะ ยังไงก็ สิ่งที่ Laddawan บอกไว้ให้เพื่อนๆจำไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นอันตรายนะคะโดยเฉพาะการที่จะพูดเรื่องนาซีนะคะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ข้ามถนนของบ้านเราเนี่ยจะเป็นสีแดง พอไฟจราจรเป็นสีแดงเราข้ามถนนได้ แต่ที่นี่ไฟจราจรต้องเป็นสีเขียวนะคะ ไฟจราจรเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นรูปคนเดินเราถึงจะข้ามถนนได้นะคะ ถ้าไฟจราจรเป็นสีเขียวเป็นรูปคนเดิน เราถึงจะข้ามถนนได้ ข้อต่อไปเลยค่ะ อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วนะคะ ในประเทศเยอรมันนะคะอุ๊ยขอโทษนะคะเพื่อนๆ ในประเทศเยอรมันนะคะ เขาจะไม่ทิ้งขยะซีซัว ถามว่าทำไมถึงไม่ทิ้งขยะมั่วซั่วซีซัวนะ ก็เพราะว่าทุกแห่งเขาจะมีถังขยะไว้ให้นะคะ มีอยู่ EP หนึ่งนะ Laddawan ได้เห็นได้ให้เพื่อนๆได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะถังขยะรีไซเคิลถังขยะกระดาษถังขยะอะไรมีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นที่เยอรมันเกือบทุกแห่งเขาจะมีถังขยะประเภทต่างๆ ไว้ให้คุณทิ้งอยู่แล้ว ไม่ใช่เดินตามท้องถนนแล้วคุณจะทิ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยว Laddawan ทบทวนให้นิดนึงนะ ข้อแรกเลยนะคะ อย่าพูดเรื่องนาซี เป็นเรื่องตลกอย่าเอาสัญลักษณ์นาซีมาทำเป็นแฟชั่น หรือล้อแซวคนเยอรมัน เพราะคุณอาจจะถูกตบถูกต่อย หรือมีปัญหากันได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเขามาก 2เรื่องที่2นะคะ อย่าเดินเส้นทางจักรยาน ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีจักรยานวิ่งเป็นเส้นสีแดงนะ Laddawan เคยให้เห็นในเขาเรียกว่าอะไรนะในคลิปต่างๆของแต่ที่ Laddawan ทำมานะคะ เพราะถ้าคุณเดินมีปัญหาคุณขี่จักรยาน คุณนะคะเป็นคนผิดและคุณจะถูกปรับด้วย ข้อ3ขวดพลาสติกที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนเยอรมันจริงๆจะไม่ทิ้งนะคะ กินเสร็จแล้วเขาจะเอาไป Laddawan ได้ทำ EP เรื่องนี้เราไปดูได้ย้อนดูได้เลยนะคะ จะมีราคาถึง 10 บาทบ้านเราเลยนะคะ ข้อต่อไปอย่าให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแก่คนเยอรมัน เพราะเขาถือว่าเป็นการแช่งให้เขาอายุสั้นลงนะคะ และข้อต่อไปนะคะ น่าจะเป็นข้อ 7 ข้อ 6 แล้วใช่ไหมอย่าให้ดอกลิลลี่กับดอกคาร์เนชั่นในงานมงคล ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรืองานวันเกิด เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการให้นะไอเป็นดอกไม้สำหรับงานศพ อันนี้สำคัญมากนะ เป็นดอกไม้สำหรับงานศพนะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วเพราะที่นี่เนี่ยเขาแยกถังขยะอะไรแต่ละประเภทในเกือบทุกแห่งไว้ให้คุณอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 8อันนี้สำคัญมากเลยและวันนึกได้แล้วด้วยความกังวลกับเรื่องของภาวะอากาศนะคะ อยู่ดีๆฝนตกนะคะ แดดมาลูกเห็บก็มาด้วย ฉันละงงกับอากาศที่นี่จริงๆ ต่อเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคนเยอรมันคือการ ไม่มาสาย ไม่ว่าคุณจะนัดกับคนเยอรมันเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเป็นญาติ หรือแม้กระทั่งสำคัญที่สุดการทำงาน ถ้าคุณมาสาย ครั้งสองครั้งหรือแม้กระทั่งครั้งเดียวเขาไม่โอเคกับคุณแล้วนะ เพราะคนที่นี่เป็นคนที่ตรงเวลามากๆเลยนะคะ แล้วการขนส่งที่นี่เขาก็ตรงเวลาด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ ครบแล้วนี่นะคะ ใช่ไหมคะ เออใช่ละครบละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะวันนี้ต้องขอโทษนิดนึงนะ Laddawan ทำคลิปมา จะบอกว่าก่อนที่จะทำครั้งนี้ Laddawan เริ่มมาทำได้ครึ่งหนึ่ง แดดออกแล้วอยู่ๆฝนก็ตก แล้ว Laddawan ก็ไปหลบอยู่ที่ตึกก็ออกมา <laughs> นะคะ ออกมาแล้วปรากฏว่าเอาอีกแล้วคราวนี้นางไม่แค่ตกอย่างเดียวแล้วนางเอาทั้งเขาเรียกว่านะเอาทั้งเห็บเอาทั้งแดดมาด้วย แล้วตอนนี้เพื่อนๆขานี่ค่ะ พูดเหมือนก็เห็นไหมคะ แดดมาแล้วค่ะเพื่อนๆฉันละงงกับอากาศที่นี่จริงๆเลยนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆในเมื่อแดดมาแล้วนะ Laddawan จะไม่เสียเวลาละเพราะถ้าเสียเวลาอีกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตกอีก เพราะว่าเขาไม่แน่นอนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆวันขออนุญาตถือทั้งร่มนะ แล้วก็ถือทั้งกล้อง วันนี้แฟนเตือนแล้วว่าอากาศไม่แน่นอนนะเธอเธอจะไปเธอจะทำหรอบอกทำฉันวันนี้ฉันมีเวลาฉันอยากทำ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขา เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสนใจกันเยอะนะคะ เพื่อนๆขาวันนี้นะคะ Laddawan ขออนุญาตไม่เดินไกลนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นละค่ะ ฝนก็ตกแล้วก็ลูกเห็บก็มา แล้วตอนนี้มีแดดไว้ใจไม่ได้นะคะ เห็นแดดอย่างนี้ละค่ะ อยู่ๆนางก็ตกลงมาอีกละค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยว Laddawan ขอมาอยู่ตรงใจกลาง วันนี้ Laddawan อยู่ที่ใจกลางสวนของ Friedrichstraße นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านหลังนิดนึงนะ มองตรงไปเพื่อนๆเห็นไหมคะ นู่นเลยที่เป็นนั่นนะที่เป็นขั้นบันไดเนี่ยนั่นก็คือเจคะนั่นก็คือเจมส์แกลเลอรี่เพื่อนๆจำได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ Laddawan จะเพื่อนๆขาจากเจมส์แกลเลอรี่นะ นี่คือตรงสวนที่ Laddawan ยืนอยู่เมื่อกี้ ที่ Laddawan ยืนทำ YouTube อยู่เมื่อกี้นะคะ โอเคนะคะ คราวนี้จากเจมส์แกลเลอรี่นะเพื่อนๆนะ ตรงนี้เลยที่มีคนเดินอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ย เจมส์แกลเลอรี่เดินมาเดินมาทางด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ เดินมาทางด้านหน้านี่คือสวนหย่อมใหญ่ที่มีชื่อเสียงของเบอร์ลินนะคะ ของเบอร์ลินตรงนี้ทุกคนสามารถจะนั่ง ลันล้ากันได้หมดเลยโอ๊ยตายแล้วขอโทษนิดนึงนะคะ ขอโทษนิดนึงนะเพื่อนๆดูวิวแป๊บนึงนะ Laddawan ขอ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็น museum ที่เราเห็นจากข้างหลังเจมส์แกลเลอรี่จำได้ไหม นี่คือสวนหน้าของ museum นี่คือสวนหน้าของ museum และนี่คือสวนใจกลางที่เวลาฝนฟ้าไม่ตกแดดดีๆเนี่ย ทุกคนจะมานั่งพักผ่อนนะคะ มาปูเสื่อมาพักผ่อนกัน เห็นนะคะ แล้วข้างหน้าเป็นถนนใหญ่รถวิ่ง แล้วไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ หน้าเห็นไหมคะ นี่คือไฮไลท์ใหญ่เลยถามว่ามันคืออะไร อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ พิพิธภัณฑ์ใหญ่นะคะ ข้างในเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่นะคะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์เขาเยอะมากเลยค่ะเขาเรียกเหมือนภาษาอังกฤษ museum ใช่ไหมคะนี่เป็น museum นะคะ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่ตอนกลางคืนนะคะ สวยมากจะมีไฟล้อมรอบออกแนวโบสถ์แต่ไม่ใช่โบสถ์นะคะ แต่ก็ออกจะคล้ายๆประมาณนั้นละค่ะ แล้วก็มีน้ำพุเห็นไหมคะ เดี๋ยว แล้วฝั่งนู้นนะคะ เพื่อนๆจะมีอันนี้มันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อนๆ แต่เท่าที่ Laddawan รู้มาเป็นตึกของ ข้าราชการเนี่ยแหละค่ะ เพราะแฟนบอกว่า ไม่แน่ใจว่ากระทรวงเป็นกระทรวงอะไรเป็นกระทรวงพลังงานหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นตึกเกี่ยวกับ ทางข้าราชการราชการของเขานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะไฮไลท์เนี่ยใครมาก็ต้องถ่ายรูปนักท่องเที่ยวที่นี่มาเที่ยวเขาก็ต้องถ่ายรูป เพราะว่านี่คือไฮไลท์เลย เห็นไหมคะ ตอนนี้แดดมาแล้วเมื่อกี้ฝนตก จะเป็นจะตายนี่แหละค่ะ เยอรมนีอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ เพื่อนๆขาใครที่มาที่ฟิทิสตาเซอร์ Laddawan บอกเลยนะ ตกลงมีไม่มีฝนแล้วใช่ไหมเนี่ยงั้นฉันไม่ต้องกางร่มละ นะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ โชคดีว่าตอนนี้ Laddawan ตัดสินใจทำขึ้นมาตอนนี้เนี่ยก็คืออากาศดีมากละ แต่ในความอากาศดีก็คือแดดนี้ เอาแน่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่บอกเลยว่า ก็อย่างที่เห็นละค่ะ Laddawan ไม่มั่นใจกับเขาเลยเนี่ยค่ะ นี่คือศูนย์กลางของ Friedrichstraße นะคะ ที่เป็นสวนหย่อมที่ ประชาชนไม่ว่าคนเยอรมันหรือคนต่างชาติ โดยเฉพาะคนต่างชาติชอบมาถ่ายรูปนะคะ ชอบมาถ้าไม่มีฝนฟ้าตกนะ แดดดีๆนะสนามหญ้านี่เต็มไปด้วยผู้คนปูเสื่อนะคะ มานั่งพักผ่อนกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือศูนย์กลาง Friedrichstraße ที่วันนี้ฝนตกฟ้าร้องและดาวันก็ไม่หนีนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น เอาละค่ะ วันนี้ด้วยความที่อากาศไม่ค่อยจะเป็นใจนะญาติวางกล้องตรงนี้เลยละกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะล่ำลากันตรงนี้แหละนะ ตอนนี้หุบร่มละ ด้วยอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ Laddawan กลัวว่าเมื่อกี้สองรอบขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้สองรอบเนี่ยเขาจัดมาละนี่คราวเนี้ยรอบที่สองเนี่ยมีทั้งฝน มีทั้งแดด แล้วก็มีทั้งลูกเห็บ Laddawan กลัวว่าถ้าสมมุติว่า Laddawan ชักช้ายืนอีกสักรอบที่สามเนี่ยคราวนี้คงได้ยืนอาบน้ำกันตรงนี้แหละค่ะนะคะ แดดมาก็ไว้ใจไม่ได้เลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละค่ะ ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็มีลูกเห็บทั้งที่มีแดดจัด อากาศของ <coughs> ประเทศอื่น Laddawan ไม่แน่ใจนะคะ ยุโรปอื่นแต่เยอรมนีนะคะ Deutschland นะคะSo confused นะคะ sehr confused นะคะ เป็นอะไรที่แบบสับสนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายในเวลาเดียวกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ Laddawan บอกนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ก่อนที่ Laddawan จะจากไปในวันนี้นะ ก่อนที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเวลาสุดท้ายของการที่เราล่ำลากันในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือหนึ่งนะคะ อย่าพูดเรื่องนาซีเป็นของเล่นนะคะอย่า ก็คือพยายามไม่พูดถึงดีที่สุด เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจนะคะสองนะคะอย่าให้ดอกคาร์เนชั่น แล้วก็ดอกลิลลี่ <coughs> ในงานมงคล <coughs> เพราะเขาถือว่าดอกไม้สองดอกนี้เป็น ดอกไม้ที่ใช้สำหรับงานศพสามนะคะ อย่าเดินในทางจักรยานนะคะ เพราะเป็นกฎบังคับของเยอรมันเลยไม่ได้เลยนะคะ คุณเป็นคนผิดนะสี่นะคะ ขวดพลาสติกเมื่อเราดื่มแล้วเนี่ยสำหรับเยอรมันแล้วถ้าคนที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ทิ้งเพราะมีราคามีค่าถึง 10 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ 10 บาท ต่อไป 5อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วเพราะทุกส่วนทุกแห่งของดอยช์แลนด์ของเยอรมันเนี่ยเขามีถังขยะที่แยกประเภทให้อยู่แล้ว ถ้าคุณทิ้งขยะมั่วซั่วเจอตำรวจเห็นคุณจะถูกปรับได้นะคะ ข้อที่ 6 อย่าให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า หรือให้พรวันเกิดล่วงหน้าไอ้พรนะไม่เท่าไหร่แต่ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าอย่าให้ เพราะเขาถือว่าเป็นการไปสาปแช่งเขานะคะทำให้เขาอายุเขาสั้นลงนะคะ ต่อไปนะคะ กลัวเรื่องอากาศมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ทำให้ลืมนะ ค่อนข้างที่จะ อย่ามาสายนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันเรื่องเวลาเขาสำคัญมาก และนี่เป็นผลสืบเนื่องให้transportation ที่นี่นะคะ ขบวนการเขาเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวกับสาธารณะเนี่ยเขาจะตรงเวลามากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีนัดหมายอะไรกับคนเยอรมัน คุณต้องตรงเวลาที่สุด โดยเฉพาะเวลาทำงาน คุณต้องไปทำงานตรงเวลา ถ้าไม่ตรงเวลานะคะ มีสิทธิ์ถูกไล่ออกได้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็สิ่งที่พูดมานี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะที่จะมาเยอรมันนะ อย่าลืมนะคะจำไว้เพราะสิ่งเหล่านี้ที่ Laddawan บอกมาเนี่ยมันสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญจริงๆใน เขาเรียกว่านะนิสัยวัฒนธรรมของเยอรมันนะคะ ยังไงก็ อย่าวันนี้ Laddawan ต้องขอโทษนิดนึงนะ อย่างที่เห็นแล้วค่ะทุกอย่างมันสดจริง ๆนะคะ มันเกิดขณะที่ Laddawan กำลังทำคลิปเลย คือตอนแรกกันหนีฝนไปที่ตึก museum แล้วล่ะค่ะ ไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วปรากฏว่าถอยออกมาอ้าวนางเอาอีกแล้ว และคราวนี้เอาทั้งแดดทั้งลูกเห็บลงมาเลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ reality มากๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณที่เพื่อนๆยังคงติดตามยังคงคอมเมนต์เข้ามานะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการถ่ายทำที่ดิบดิบโคตรดิบนะคะ ดิบจริงๆ ตรงนั้นแต่วันนี้ก็เนี่ยดิบแล้วจริงๆนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ I hope so everyone so enjoy about my this new clip. I try my best to make it better. Although the weather is not good, it's so confused. As you see, as you have seen now, the weather is so very, very confused. It's only short time. Sometimes so sunshine, sometimes raining, sometimes a lot of windy. I'm so not sure how long can I do it for you, but finally I try my best to make it better, better. I hope you still follow me, subscribe, like my this clip. Thank you so much. You still a lot of comments about my clip. Thank you so much. I'm so appreciate you, so marvelous. I'm so appreciate about this a lot. Ich danke alles, ich bedanke mich alles Interesse an my Kanal. Ich hoffe heute alles so genießen über my diese Clip machen. Weil das Wetter ist sehr schlecht, ist nicht sicher in der short Zeit. Manchmal Regen, Sonne und ein bisschen <coughs> windy. Aber egal, ich alles machen für euch. Ich hoffe, alles ist sehr gut für euch und Sie sehr zufrieden über mein dieser Clip auch. Danke so, danke für guck mal mein Kanal und danke für freuen, teilen mich noch Interesse mein Video machen นะคะ ยังไงขอบคุณมากๆ เห็นไหมคะ ขณะที่ Laddawan ใกล้จะจบแล้วเนี่ย แดดมาแรงมากเลย <coughs> ขอโทษนะคะ แต่ไอความแดดมาแรงนี่อย่าไว้ใจนะ เพราะว่าเมื่อกี้ Laddawan โดนแล้ว ลงมาจากตึก museum แดดมาแรงปรากฏว่าแป๊บเดียวฝนมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจ Laddawan อาจจะรีบทำคลิปพูดเร็วไปหน่อยทั้งอังกฤษเยอรมันไทยนะคะ จะเห็นแล้วว่าจะลุกลี้ลุกลนมาก เพราะว่ากลัวมากเลยค่ะ เมื่อกี้โดนลูกเห็บแล้วกลัวแล้ว กลัวจะลงมาอีกรอบนึงเนี่ยได้อาบน้ำกันตรงนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ นะคะ ยังไงแล้วก็ Thank you so much for everyone subscribe me, like me, comment me. Thank you so much. I'm so appreciate you are so marvelous, you so wonderful. Thank you so much. I'm so very appreciate about this. I hope you like. I hope you continue with my new clip. Ich warte auf diese Kommentation und ich hoffe alles noch subscribe, noch Kaffee mir, teilen wir. Thank you so much. ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจจะดูทุลักทุเลไปหน่อยนะ เพราะด้วยอากาศเนี่ยทำให้ Laddawan ต้องรีบรีบในการให้ดูสถานที่นะคะ Laddawan จะล่ำลาด้วยสถานที่ที่สวยงามวันนี้นะคะ มีคนมาเล่นดนตรีมาเล่นกีตาร์ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมจะเราไปถ่ายเขาใกล้ๆไม่ได้นะ สิทธิบุคคล สิทธิส่วนบุคคล copyright ที่นี่เขาแรงมากนะคะ จะมีคนมาเล่นดนตรีใกล้ๆน้ำพุเห็นไหมคะพอแดดมาเนี่ย คนจะมารวมตัวกันคนจะมาถ่ายรูป อย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่ไม่ว่าจะมี plan มาเรียนมาอยู่มาเที่ยวนะคะ ที่เยอรมนีนะคะ ถ้าคุณมาถึงเบอร์ลินแล้วคุณไม่มาถึงที่นี่ ถือว่าคุณยังไม่มาถึงเบอร์ลินนะ นี่คือใจกลางสวนหย่อมนะคะกลางสวนหย่อมพักผ่อนใจกลางที่ดังของเยอรมนีเบอร์ลินนะคะ มาอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ รบกวนยังคงติดตามดูคลิปต่อๆไป Laddawan มีอะไรที่สำคัญที่น่าสนใจสถานที่สวยๆมากมาย และหัวข้อดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.